นูสกิน คอลลาเจนพลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพผิว ที่ได้รับการพิสูจน์จากคลินิกแล้วว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่น ช่วยดูแลผิวที่ขาดน้ำนะคะ ให้กลับมาชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดีอีกด้วย นี่เลยนะคะ เพียงดื่มนะคะวันละหนึ่งซองผสมน้ำเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ส่วนผสมของเจ้าตัว NuSkin Collagen Plus เนี่ยมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ รูปแบบจำเพาะเลย ที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวให้ผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินมากขึ้น มีลูทีนนะคะ เพื่อความกระจ่างใสและช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด แถมยังต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย มีไฟโตเซรามายนะคะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของผิว ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวนะคะ คงความชุ่มชื้นของผิวอีกด้วยค่ะ เจ้านูคอลลาเจนพลัสตัวนี้นะคะ ไนบอกเลยว่าไนทานทุกวันเลยค่ะ ผิวดีมากๆนะคะ อิ่มน้ำไม่กลัวแดดเลย แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่หาตัวช่วยดีๆนะคะ แนะนำ NuSkin คอลลาเจนพลัสค่ะ